สาวแมท ภีรนีย์เตรียมกลับมาแล้วค่ะ เตรียมกลับมาเป็นนางเอกช่องนี้เป็นอย่างไรมาชมกัน ล่าสุดเรตติ้งดิ่งลงเหวกันเลยทีเดียวค่ะ แมท ภีรนีย์ขอโอกาสอีกครั้ง เลือกบทจะเป็นนางเอกช่องนี้ สร้างความดีอกดีใจให้กับบรรดาแฟนคลับที่ตั้งตารอคอยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้สาวแมท ภีรนีย์เองประกาศชัดว่าพร้อมรับละครแล้วหลังห่างหายไปจากหน้าจอโทรทัศน์นานหลายปีเจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่าแอบตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวแล้วค่ะ ยืนยันว่าแฟนๆเนี่ยรอเฮกันได้เลย เมื่อนางเอกสาวประกาศพร้อมรับละครหลังจากหายไปนาน ลุ้นรับบทใหม่พร้อมยืนยันยังคงอยู่กับช่องสามเหมือนเดิมค่ะ โดยเธอกล่าวว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มพร้อมแล้วค่ะ ที่ผ่านมาคือตัวเองยังไม่ค่อยพร้อมขาดความมั่นใจไปหลายอย่าง เพราะว่าเราไม่ได้แสดงนานก็เลยต้องขอปฏิเสธละครหลายเรื่อง ตอนนี้ฝากบอกไปแล้วค่ะว่าไปเรียกความมั่นใจกลับมา อยากจะบอกว่าคือไม่ได้เล่นมานานแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปหมดนะ เรารู้สึกว่าทำได้ดีไหม จะทำให้คนดูพอใจหรือไม่ ตอนนี้ก็มีคนเสนอบทมาให้ดูเยอะมากค่ะ แต่ก็ยังเป็นบทที่สาวแมทเองเคยเล่นอยู่ ก็เลยอยากจะลองเล่นอะไรที่มันแตกต่างใหม่ๆ แบบที่ไม่เคยเล่น หลายคนพูดว่าน่าจะได้เห็นเธอหลากหลายบทตั้งนานแล้ว แต่มันก็น่าจะมีอะไรให้สุดกว่านี้ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ คิดภาพตัวเองไปอยู่ในกองก็ยังคิดภาพไม่ค่อยออกด้วยความที่เราหายไปนาน ยังไงก็สามารถรอติดตามรับชมกับเธอในผลงานในอีกไม่ช้านี้แน่นอนค่ะ